คุณชินวัตรปิดตาให้นะครับ ปิดยังไงได้ให้มองเห็น
สวัสดีครับ ขอนำท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ เข้าสู่ YouTube Channel ช่องสมาคมศิษย์เก่าโรงเรียนสอนคนตาบอดกรุงเทพครับ นี่เป็นการแข่งขันปิงปองเทเบิลเทนนิสต้านภัยยาเสพติดครั้งที่ 12 ครับ ประเภท ตาบอดสนิทครับ
พี่ยุ้ยนะครับกับพี่กันพิมายนะครับ
หญิงนะครับ รอบชิงชนะเลิศ เป็นการพบกันระหว่างชนทิชาสวรรค์กสิกรพบกับกันพิมายกิมาพร ตอนนี้กำลัง เสี่ยงทายกันอยู่นะครับ
ฝั่งขวานะครับ
ใครจะเลือก เสิร์ฟก่อนและใครจะเป็นฝ่ายรับนะครับ
นะครับเราให้นักกีฬาครับ
ทาง ชนทิชานะครับเคยเข้า ร่วมการแข่งขัน
warm up 1นาทีนะครับ 1 ชั่วโมงเลย
ปิงปองรายการนี้มาแล้ว หลายครั้งนะครับ แล้วก็เคยได้แชมป์มาแล้วด้วย
สักครู่นะครับ
ส่วนทางกันพิมายกิมาพร ทีมงานแจ้งมาว่าเคยเข้าร่วม เมื่อครั้งที่แล้ว ตอนนี้เขากำลังวอร์มลูกกันอยู่นะครับ
ระหว่างพี่ยอกับพี่ยอนะพี่หญิงกับพี่ยุ้ยนะครับคู่นี้
ที่ได้ยินนี่ก็เสียงกองเชียร์นะครับ เป็นคู่ชิงชนะเลิศนะครับ
ยอครับ
กองเชียร์ก็จะเยอะหน่อย แล้วก็ทั้งคู่ก็เหมือน เป็นเจ้าบ้านเองด้วยนะครับ
หญิงยุ้ยชิงกันนะครับ
ทำงานที่นี่ครับทำงานอยู่ด้วยกัน ได้ซ้อม ที่โต๊ะปิงปองแห่งนี้แหละครับ น่าจะชินสนามนะ กันพิมายนี่
คู่ชิงแล้วคู่ชิงแล้ว
รอบ4คนสุดท้ายนี่ก็ชนะทางมยุรฉัตรมานะครับ ส่วนชนทิชา ชนะทางชาลิตา
กองเชียร์ครับกองเชียร์ครับ
นะครับ ชิงอันดับ3เมื่อสักครู่ก็
กองเชียร์พี่หญิงขอเสียงครับกองเชียร์พี่หญิง
มยุรฉัตรก็ชนะชลิตาไว้และคว้าอันดับที่3ไปครอง
พี่ยุ้ยครับพี่ยุ้ยพี่ยุ้ย
ชลิตาก็ได้อันดับที่4
อ้าว คนเดียวกันหมดเลย
เกมกำลังจะเริ่มนะครับ
พี่ชนทิกา
มันมีทั้งสองฝั่งนะโยนฝั่งไหนไม่ต้องโยนให้กันนะคะ
ครับ
ให้มัน การพิมายเสิร์ฟนะคะ0-0
กันพิมาจะได้เสิร์ฟก่อนในเซตที่1
การพิมายได้ค่ะ
พี่กันได้ไหมครับขึ้นนำครับ
1-0 ครับกันพิมายนำ
1ครับ
การพิมายเสิร์ฟต่อ 1-0เสิร์ฟ ชนทิชาได้
พี่ยุ้ยนะครับตีเสมอมาครับ 1-1ครับ
1เท่ากัน
ชนทิชาเสิร์ฟนะคะ 1-1เสิร์ฟ
นำ
ชนทิชาได้แต้มนะคะ
จะนำได้ไหมครับ ตีก็หลายลูกแล้วเกินชนทิชานำแล้วครับ
2
2-1
ชนทิชาได้แต้มค่ะ
หนีห่างไปเป็น 3-1ครับสำหรับชนทิชา
3-1ครับชนทิชานำแล้วครับ
เปลี่ยนเสิร์ฟค่ะกันพิมายเสิร์ฟ 1-3 เสิร์ฟ
พกดีก รีแชมป์มานะชนทิชา
ชนทิชาได้แต้มค่ะ
4-1นะครับพี่ยุ้ยนำทั้งทีมไปนะ
แต่ไม่ใช่แชมป์ปีที่แล้วนะครับแชมป์ปีที่แล้ว
2 ยอครับ
1-4 เสิร์ฟ
เป็นของอนัญญาแม้นชน
ชนทิชาได้แต้มค่ะ
หนีห่างไปเป็น 5-1ครับ
ชนทิชาเสิร์ฟนะคะ 5-1เสิร์ฟ ชนทิชาได้แต้มค่ะชนทิชาเสิร์ฟต่อ
เข้ามุมนะครับ 6-1นะ
6-1ครับ
เสิร์ฟ
แต้มไหลเป็นน้ำเลยครับ แป๊บเดียว6แต้มแล้วครับชนทิชา
ชนทิชาได้แต้มค่ะ
เสียบมุม ขวามือ
เปลี่ยนเสิร์ฟกันพิมายเสิร์ฟ
7-1 ดูเขาตีกันอย่าง
1-7เสิร์ฟ
มิตรภาพนะครับ ตีไป เรื่อยๆไม่ได้เร่ง
ชนทิชาได้แต้มค่ะ
ต้องถามกองเชียร์ในสนามนะครับว่าง่วงหรือเปล่านะครับดูคู่นี้
ชนทิชาเสิร์ฟ8-1
8-1แล้วครับ
ชนทิชาเสิร์ฟค่ะฮะ
8-1ครับ
กันพิมายเสิร์ฟค่ะถ้างั้น
ชนทิชานำ ต้องการอีก3คะแนนเพื่อจะปิดเซต
ตีออกเองนะครับ
9-1ครับ
9-1ครับ
ชนทิชา
9-1ค่ะเปลี่ยนเสิร์ฟ
นำห่างเลยครับ
ชนทิชาเสิร์ฟ
2คะแนน จะปิดเซต
9-1เสิร์ฟ
ดูครับ การพิมายในเซตนี้ต้องปาฏิหาริย์เท่านั้นแหละครับ ตามหลังอยู่ถึง8คะแนน
ออกเองครับเป็น set point นะครับของพี่ยุ้ยครับผม
แล้วก็ 10-1ครับ set point ของชนทิชา
นะคะชนทิชาเสิร์ฟต่อ 10-1เสิร์ฟ เกม เปลี่ยนฝั่ง
ครับเซตแรกนะครับเป็น
แล้วก็จบเกมครับเซตที่1เป็นชนทิชาชนะกันพิมายไป 11-1
พี่ยุ้ยนะครับได้ไป 11-1นะครับ
เดี๋ยวมาดูในเซตที่2กันนะครับ เป็น ชนทิชาจะได้เสิร์ฟก่อนบ้าง
ตีออกไหน เซตที่สองนะคะ เซตที่สองชนทิชาเสิร์ฟก่อนนะคะ 0-0เสิร์ฟ
เกมเริ่มครับ
การพี่ไม้ได้แต้มค่ะ
กันพี่ไม้ขึ้นนำนะครับใน
แต้มแรกในเซตที่2ก็เป็นของกันพิมายครับ
เซตที่ 2ครับ 1-0
ชนทิชาเสิร์ฟต่อ
เซตที่1ก็เป็นของกันพิมายเหมือนกันครับ
3 เซต
ชนทิชาได้แต้มค่ะ
1-1 ครับไล่ขึ้นมา
1เท่ากัน
ชนทิชาการที่ไม้เสิร์ฟค่ะ1-1เสิร์ฟ ออกชนทิชาได้แต้มค่ะ
ออกเองครับลูกนี้
ลูกออกไปครับเป็นคะแนนของชลธิชานำ 2-1
ชานำไป 1-2
2-3เสิร์ฟ ไหนมีไหม
1-2นะ
1-2เสิร์ฟ
ชนทิชาตีออกเองครับลูกนี้
แล้วก็ 2 เท่ากันครับ
การที่ไม้
2เท่าครับด้านหลัง
กันพิมาย
ที่อยู่ตรง
ได้คะแนนนี้ไป
หลังฝั่งเนี้ยฝั่งบ่อครับเงียบเลยนะครับ
กรรมการ โฆษกสนาม
ขอเสียงเงียบครับคุยยังไงก็ได้ให้เงียบที่สุด
บอกกองเชียร์ให้เบาๆนะครับ ไม่งั้นนักกีฬาจะไม่ได้ยินเสียงลูกปิงปอง
2-2เสิร์ฟ
ต่อให้ลูกปิงปองจะมีเสียง เมื่อมีเสียงกองเชียร์ก็เหมือนกวนสมาธิแล้วครับ
การที่ไม้ได้แต้มค่ะชนทิชาเสิร์ฟต่อ
ครับ ขึ้นนำ3-2อีกครั้งหนึ่งครับ
3-2 ครับกันพิมายนำ
ยังไม่หายเลยใจเย็นค่ะ
ใจเย็นๆนะ
ต้องรอกรรมการขานคะแนนก่อนนะครับถึงจะเสิร์ฟได้นะครับ
2 3เสิร์ฟ
ปิงปอง อย่ารีบครับต้องไม่รีบครับกันพิมายตามหลังอยู่1เซต ตีกันหลายไม้เลยครับแล้วเจอลูกนี้ชนทิชา
เปลี่ยนเสิร์ฟ
หวด เต็มแรงนะครับ3เท่ากันครับ
การที่ไม้เสิร์ฟนะคะ3-3เสิร์ฟ ชนทิชาได้แต้มค่ะการที่ไม้
ขึ้นนำแล้วครับ
4-3ครับชนทิชานำ
3
เขาโต้กันสนุกนะครับตีกันหลายไม้เลย
นี่นะครับ
โอ้ชนทิชาแจกแต้มให้กันพิมายครับ 4เท่ากันแล้วครับ
ชนทิชาบอกจัดให้ครับ 4-4 ครับ
แฟนๆอยากดูเซต3ครับ ยังไงครับ
4-4เสิร์ฟ
อันนี้4เท่ากันแล้วครับในเซตที่2สูสีครับเซตนี้
ออกค่ะ
ออกเองครับลูกนี้
5-4ครับ ชนทิชา
เสิร์ฟต่อ
นำ
ชนทิชาเสิร์ฟต่อนะคะ5-4เสิร์ฟ ออกก่อนนะคะ
ครับ
ออกก่อนนะคะชนทิชาได้แต้ม
6-4 ครับไทเบรก
6-4ครับ ชนทิชานำห่างไป
เปลี่ยนเสิร์ฟนะคะ
2 คะแนนแล้วครับ
การที่ไม้เสิร์ฟ
ขออีก5 คะแนนจะคว้าแชมป์ครับ
4-6เสิร์ฟ
ส่วนกันพิมายก็ต้องได้เซตนี้ก่อนแล้วครับเพื่อตีเสมอ
ออกค่ะชนทิชาได้แต้ม
แล้วก็จะไปลุ้นกันในเซตตัดสิน 7-4 ครับ
4 ครับ
การที่ไม้เสิร์ฟต่อ4-7เสิร์ฟ
เริ่มไม่เห็นเซตสาม
ชนทิชาได้แต้มค่ะ
8-4 ครับ
ชนทิชาเสิร์ฟ 8-4 เสิร์ฟ
ชนทิชาขออีก3 คะแนน จะทำได้ไหมครับ
การพิมายได้แต้ม
พกดีกรี
อันนี้ลงนะครับ
ค่ะ
แชมป์เก่า
ชนทิชาเสิร์ฟต่อ 8-5
มาด้วยฮะ กันพิมายก็คงจะพอใจแล้วครับเข้ามาครั้งนี้ก็ถึงรอบชิงเลย
ค่ะชนทิชาได้แต้มค่ะ
โอ
เปลี่ยน้เสิร์ฟค่ะ
เป็น 9-5 นะครับ
9-5 ครับ
ชนทิชานำ
5-9เสิร์ฟ กันพิมายได้แต้มค่ะ
9-6 ครับกันพิมาย
6-9 ครับ
ตามมาห่าง
สุริยะชอบ
ห่างอยู่3คะแนน
กันพิมายเสิร์ฟต่อนะคะ6-9เสิร์ฟ ชนทิชาได้แต้มค่ะเปลี่ยน
เป็น
10-6 ครับ
แมตช์พอยต์ครับ
พอยของชนทิชาครับ
ชนทิชา10-6เสิร์ฟ ออกเกม
เรียบร้อยครับสำหรับ
แล้วก็เรียบร้อยครับ
ผลการแข่งขันในประเภททีมหญิงนะครับตาบอดสนิท
ชนทิชาชนะไป 2-0 เซตนะครับ
อ๋อโทษ
11-1 11-6 นะครับ
ประเภทผู้หญิงตาบอดสนิทนะครับผมที่หนึ่งนะครับได้
เป็น การคว้าแชมป์ของชนทิชาครับ
คุณ ชนทิชาสวัสดิ์กสิกรนะครับผมที่สองคุณ
อันดับที่ 2เป็นของกันพิมายอันดับ 3เป็นของมยุรฉัตร อันดับที่4เป็นของชลิตานะครับสำหรับ
กันที่ไมคีมาพรนะครับที่สามใคร
หญิงตาบอดสนิทนะครับ
ชลิตาเอี่ยมนุชนะครับ
เดี๋ยวเราจะมา ชมกันในคู่ถัดไปเป็นสายตาเรือนราง
อะไร ใครไม่ได้มาดูเลย
ชิงอันดับที่ 3 นะครับ
ไอ้เขียวนะครับคือใคร